เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับร้านทัดดาว 20 บาทสาขาแรกของประเทศไทยครับ หลังจากที่เราเปิดร้าน 20 บาทมากว่า 500 สาขาทั่วประเทศ แต่ไม่เคยมีร้านไหนที่ชื่อว่าทัดดาวเลย ร้านนี้จะเป็นร้านแรกที่ชื่อว่าทัดดาว และจะเปลี่ยนวงการร้าน 20 บาทไทยไปเลยครับสำหรับร้านนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาททำเลของลูกค้านะครับก็คือแบบดีสุดยอดครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเซเว่นแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นบิ๊กซีแล้วก็ตลาดครับ ซึ่งต้องบอกว่าแต่เดิมเนี่ยลูกค้าเนี่ยทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว พื้นที่ตรงเนี้ยลูกค้าเปิดเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเล่าให้ฟังว่ายอดขายเนี่ยตกลงมากครับ เพราะว่าโดนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยขายตัดราคาครับ ลูกค้าก็เลยมองหาธุรกิจใหม่ที่จะเข้ากับสภาพชุมชนแล้วก็สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันครับ จนในที่สุดลูกค้าได้ search อินเทอร์เน็ตมาเจอกับทัดดาว 20 บาทของเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งในตอนแรกที่ลูกค้าติดต่อมาเนี่ยมันยังไม่มีรูปแบบแฟรนไชส์แบบมีสัญญานะครับ แต่พอผมบอกว่าตอนนี้เรามีแฟรนไชส์ที่ชื่อว่าร้านทัดดาว 20 บาทแล้ว ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นวันแรกกับวันที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาพอดี ลูกค้าก็บอกว่าน่าสนใจมากแล้วก็ตอบตกลงทันทีเลยครับ มีใครอยากรู้ไหมครับว่าแฟรนไชส์แบบเก่าที่ไม่มีสัญญาเนี่ยกับแฟรนไชส์แบบใหม่ที่ชื่อว่าร้านทัดดาวเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ถ้าอยากรู้พิมพ์คำว่าสนใจไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปตอบให้